มาแล้วมาแล้วจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋า เหมือนเดิมจ้ะ มาทำอาหารกันนะจ๊ะ สวัสดีจ้า วันนี้พี่ตู่ก็จะมาทำอาหารแซ่บๆกำลังผัดพริกแกงอยู่จ้ะ พี่ตู่จะผัดเผ็ด พริกแกง ผัดเผ็ดปลาหมึกจ้ะ ผัดเผ็ดปลาหมึกนะจ๊ะ หน่อไม้นิดหน่อยจ้ะ ใส่ผักด้วย มะเขือจ้ะ แต่มะเขือไม่ค่อยสวยหรอก มันจะดำแต่มันเป็นมะเขืออ่อน โหระพา พริกจ้ะ พริกแกงก็ผัดดีแล้วนะจ๊ะ ตู่ก็จะใส่ปลาหมึกไปเลยจ้า นี่ มาแซ่บกันอีกแล้วนะจ๊ะ มาแซ่บกันอีกแล้วจ้า ผัด เผ็ดเผ็ด หอมชื่นใจ เพื่อนๆสบายกันดีกันหรือเปล่าจ๊ะ วันนี้ก็วันอาทิตย์ พรุ่งนี้ก็ทำงานกันอีกแล้ว วันนี้พี่ตู่ก็ทำคลิปให้ดู ออกไปซื้อเนี่ย อาหารข้างนอกกันแหละ ปลาหมึกจ้ะ แล้วก็ถ่ายให้ดูดอกไม้วันนี้อากาศดีดี ดีจริงๆนะจ๊ะ เดี๋ยว ให้ เดือดก่อน เจอกันอีกแล้วจ้ะ วันนี้ข้อข้อหายดีหน่อยแล้วจมูก นะ เหลือหน่อยเดียวที่มันอักเสบอะ สวยขึ้นหน่อยแล้ววันนี้ <laughs> ตู่ก็พูดไปเดี๋ยวจะหาว่า ไม่ยอตัวเองไม่หรอกจมูกมันดีขึ้นเยอะแล้ว มันไม่ค่อยอายละ ทุกวันทุกวันก็จะยุบลงไปไงตอนแรกมันแดงแป๊ดเลยเห็นไหม ดีแล้วเสียงก็ค่อยดีแล้วจ้ะ ทำอาหาร ให้ดูแล้วตอนนี้ ที่พี่ตู่ไม่ได้ทำมาสองวันเพราะว่า เพื่อนพี่ตู่ คนอุดรน่ะ เขามานอนด้วย นอนเราก็ต้องดูแลเขาเนาะเช้ามาก็ต้องทำอาหาร แล้วตอนเย็นอีก เลย ทำแต่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิป พอแกมาแกก็มาคุยมาอะไรด้วยไง ในวันนี้ก็ ทำอาหารซะเลยแล้วก็อวดเพื่อนๆจ้ะ อาหารเย็นขอจานก่อนนะจ๊ะ โอ้ยฉุน เพื่อนๆจ๋าฉุน โอเคจ้ะ ปลาหมึก แก้มแดงหน้าแดงอาจารย์ นี่ก็ได้ท่าได้ทีแล้ว ไหม เราก็ใส่หน่อไม้ลงไปจ้า หอม เราก็ใส่มะเขือลงไปจ้า มะเขือมันไม่ค่อย นั่นแหละเพราะมันเป็น ตัวไปใส่ตู้เย็นไงมันก็ดำมันอะมันเย็นมันอะ ผัดเผ็ดปลาหมึกพริกแกงใส่ผักจ้ะ เราจะไม่ทานแต่ปลาหมึกเราต้อง เน้นด้วยผักจ้ะ ปิดฝาให้มะเขือมันสุกจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ ใบโหระพาแล้วก็พริกอ่อนซอยจ้ะ ทานกับข้าวสวย ร้อนๆ ตู่หุงข้าวข้าวสุกแล้ว ไหม น่าทานไหม ผัดเผ็ดพริกแกง ใส่ผัก ของอร่อย ใส่หน่อไม้ ทานแต่ปลาหมึกอย่างเดียวมันก็เอ้ยปลาหมึกอย่างเดียวมันก็เนาะเห็นไหม ดูปลาหมึกเนี่ย อืม ทำทานกันเลยนะจ๊ะ ขาดไม่ได้ก็คือผงนัวใส่ผงนัวลงไป สองช้อนนะพี่ตู่อ่ะ คนชอบกินชูรสเนี่ยนี่ จบเลย ใหญ่ๆ ชูรสชูรส ซอสไป น้ำปลา น้ำตาล สอง สาม สี่ จบ ให้รสจัด สีสันน่ารับประทานจ้ะ ชิมก่อนจ้ะ โอ้ย แซ่บอย่าบอกใคร แซ่บจริงๆ ล้างช้อนใน ใส่น้ำปลาอีกหน่อยนะ ใส่มะเขือใส่หน่อไม้อร่อยจะตาย ทำทานกันนะจ๊ะ อย่างนี้เขาเรียกว่าผัดเผ็ดพริกแกงจ้ะ แต่มะเขือไม่สวยเลย มะเขือ ดำ ดีกว่าไม่มี เราก็ใส่ไปเลย นี่ให้เผ็ดๆ แค่นี้ก็สำเร็จแล้วจ้ะ มาดูกันจ้ะ มาทานไหมเอ่ย จ้ะ ขออภัยโทษด้วย โอ้ย ฉุน ของอร่อยอร่อย เดี๋ยวให้พริกสุกนิดนึง พริกยังไม่สุก พริกใหญ่ ใส่หน่อไม้อร่อย ข้าวสวยร้อนๆเนาะ ผัดเผ็ดปลาหมึกพริกแกงจ้า นี่ มานะจ้าเพื่อนๆจ้ามาทานด้วยกันจ้า แค่นี้ก็สำเร็จแล้วจ้า ปิดไฟได้แล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟอีกแล้วจ้า แต่พี่ตู่ทานเองนะจ๊ะ ไม่ใช่ คนอื่นทานทานไม่ได้หรอก เพราะพี่ตู่ เผ็ดมากๆเลย ตู่ทำเผ็ด นี่ เขาเรียกว่าผัดเผ็ดปลาหมึกพริกแกงใส่ผักใส่หน่อไม้ ใส่มะเขือ ใส่พริกใส่โหระพาจ้ะ สูตรพี่ตู่จ้ะ ข้าวร้อนๆโอ้ยแซ่บแซ่บ แซ่บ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  นี่ก็เหลืออีกแหละ นะจ๊ะ พี่ตู่ก็ขอฝาก ผัดเผ็ดปลาหมึกพริกแกง ด้วยนะจ๊ะ อาหารพี่ตู่วันนี้จ้ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะจ๊ะ แค่นะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะพี่ตู่ก็ ขอจบ คลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเอาไว้ดูคลิปหน้าต่อจ้ะ พี่ตู่ก็เอาอาหารตอนเย็น พี่ตู่มาฝากจ้ะ รักและคิดถึงเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมนะจ๊ะ ไว้ดูคลิปหน้าต่อนะจ๊ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ อาหารตอนเย็น พี่ตู่ด้วยนะจ๊ะ ผัดปลาหมึกพริกแกง ใส่หน่อไม้ใส่มะเขือจ้า บ๊ายบาย ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ